มาพบกับบทเรียนที่ ห้า อีกครั้งหนึ่งนะครับ ชวนชงายทำนองฉันท์ เป็นการนำเสนอการอ่านทำนองเสนาะประเภทอินทรวิเชียรฉันท์จากบทอาขยานเรื่องนมัสการอาจาริยคุณครับ นมัสการอาจาริยคุณนั้น ประพันธ์โดยพระยาศรีสุนทรโวหาร น้อยอาจารยางกูล นมัสการอาจาริยคุณนั้น เป็นคำประพันธ์รวมพิมพ์ในภาคเบ็ดเตล็ด หนังสือชุดภาษาไทยเล่มสองของพระยาศรีสุนทรโวหาร น้อยอาจารยางกูล ฉันทลักษณ์ของคำประพันธ์นมัสการอาจาริยคุณนั้น พระยาศรีสุนทรโวหารเรียกว่า อินทวชิรฉันท์แต่โดยทั่วไปนิยมเรียกกันว่าอินทรวิเชียรฉันท์ คุณค่าและความสำคัญของเรื่องนมัสการอาจาริยคุณนั้น เป็นการกล่าวสรรเสริญพระคุณของครูอาจารย์ที่ทำหน้าที่ขัดเกลาอบรมสั่งสอนศิษย์ ขจัดความโง่เขลา สอนความเมตตากรุณา มีความเมตตากรุณาต่อศิษย์อบรมสั่งสอนศิษย์ให้เกิดความรู้ความสามารถ นอกจากนี้ยังเป็นการรำลึกถึงพระคุณของครูอาจารย์ด้วย ในด้านวรรณศิลป์ผู้แต่งใช้ถ้อยคำที่เรียบง่ายลึกซึ้งกินใจ ถ้านักเรียนทุกคนพร้อมแล้ว เรามาฝึกปฏิบัติการอ่านทำนองเสนาะประเภทอินทรวิเชียรฉันท์จากบทอาขยานเรื่องนมัสการอาจาริยคุณไปพร้อมๆกันเลยครับ